มาเบิ่งไกลๆเลยค่ะพี่น้อง นี่พร้อมที่จะกินแล้วจ้า ไอฮวนๆเลยค่ะ ผู้ใดบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินเช้านี้นะคะมื้อนี้ก็บอมก็นำเสนอเมนูแกงเห็ดเฟืองนะจ้าง่ายๆจ้า เห็ดป่ามันแพงอะกินเห็ดเฟืองนี่ล่ะจ้าพี่น้อง เห็ดเฟืองก็แซ่บคือกันจ้า ใส่ผักติ้วใส่ผักอีตู่หอมฮ่วยๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มากินนำกันนะจ้าพี่น้อง แซ่บๆจ้า แซ่บๆเลยจ้า สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะคะนี่กามาพบกับแซ่บนัวครัวบ๋อมแบ๋มเหมือนเก่าเหมือนเดิมจ้ามื้อนี้มาแต่เช้าเลยค่ะมื้อนี้ <coughs> มาแต่เช้าเลยมื้อนี้บอมสิมาเฮ็ดแกงนะคะมื้อนี้สิมาเฮ็ดแกงเห็ดจ้า แกงเห็ดเฟืองจ้าซื้อเห็ดเฟืองมาจากตลาดสี่สิบบาทจ้ะครึ่งโลสี่สิบบาทโลละแปดสิบบาทนะคะ เดี๋ยวสิมาแกงเห็ดเฟืองนะจ๊ะก่อนอื่นบอมกะสิต้มน้ำไว้ก่อนนะคะต้มน้ำไว้ให้มันเดือดก่อนค่ะ แล้วเราก็สิมาปาดเห็ดรอเลยค่ะ ปาดเห็ดค่ะ ตอนน้ำมันนี่ปาดเห็ดค่ะจ้ะพี่น้องซ้ำน้ำเดือดกะโอเคแล้วค่ะ เอาตะไคร้เอาพริกเอาหอมลงนะคะ เห็ดนี่ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะ แกงเห็ดใส่ผักติ้วจ้ะมื้อนี้ แกงเห็ดใส่ผักติ้ว แกงแบบบ้านๆเฮาเลยจ้ะพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่ายจ้ะ หั่นเห็ดก่อนค่ะ ไปตลาดเจอเห็ดป่าอยู่ค่ะ เห็ดป่ามันแพงหลาย เห็ดป่ามันแพงหลายก็เลยกินเห็ดเฟืองนี่แหละเนาะค่ะ มันค่อยถูก เบิ่งเลยค่ะ หัวใหญ่ๆ กินเห็ดเฟืองก็ได้ดอก ป่นก็แซ่บเด้อค่ะนี่ เห็ดเฟืองนี่ ป่นย่างแบบย่างเอาไปย่างไฟนะย่างไฟหอมๆแล้วก็เอามาตำป่นค่ะโอ้ยแซ่บคือกันค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังก่อนบอมสิมาย่างเห็ดเฟืองสู่กินค่ะ หอมขนาดเลยเด้อค่ะนี่ ย่างจ้ำแจ่วก็แซ่บค่ะ ตะไคร้หอมพริกค่ะ ใส่ลงไปค่ะหม้อเดือดแล้วจ้ะ น้ำนี่บ่ต้องใส่หลายเด้อค่ะ เพราะว่าเห็ดแกงเห็ดนี่เห็ดมันจะออกน้ำจ้ะ ก็เอาเห็ดใส่ลงไปเลยค่ะ นี่จ้ะ ปลาร้าจ้ะ ปลาร้าสักทัพพีหนึ่งก็พอจ้ะ บอมใส่ปลาร้าขวดนะคะ เพราะว่าบอมกินปลาร้าขวดจ้ะ ปลาร้าต้มสุกแล้วนะคะนี่ นี่เกลือนะคะ ใส่เกลือจ้า ผงชูรสจ้ะ รสดีค่ะ เดี๋ยวเราก็สิใส่ผักติ้วไปเลยนะคะ นี่ก็เป็นผักติ้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ขนาดน้ำหน่อยเดียวเองค่ะ น้ำเห็ดสิออก เดี๋ยวปิดฝาไว้ให้ ปิดฝาไว้ให้น้ำมันเดือดเต็มที่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเบิ่งกันเลยจ้ะ เพราะหม้อมันเริ่มเดือดแล้วค่ะ พริกเราก็ใส่เป็นหน่วยเหมือนเดิมนะคะ แต่สำหรับคนที่กินเผ็ดกินหยังได้ก็ตำลงไปพร้อมกันกับหอมเลยค่ะ พร้อมกันกับหอมตะไคร้เลยจ้ะ ตำไปพร้อมกันเลย แต่พอดีบอมใส่พริกแบบเดิมค่ะ พริกเป็นหน่วยค่ะ ลูกโดดค่ะ ลูกโดดเหมือนเดิม กัดกินเอานะคะ ลองชิมมันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาใบแมงลักลงเลยนะคะ ผักอีตู่ล่ะค่ะ เพิ่มความหอมจ้ะ เฮ็ดกินง่ายๆจ้ะ นี่ค่ะ แซ่บคือกันจ้ะพี่น้อง หอมฮ่วยๆ ไอทวนๆ คุณอาเบิ่งแหน่ เป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้อง ค่ะก็เริ่มเสร็จแล้วนะคะพี่น้อง แกงเห็ดเฟืองนะคะ แกงเห็ดเฟืองใส่ผักติ้วใส่ผักอีตู่จ้ะหอมๆมามื้อนี้มาแต่กินแต่เช้ากันเลยค่ะ มากินกันแต่เช้าเลยจ้ะมื้อนี้พี่น้อง ก่อนอื่นบอมก็ขอขอบคุณเลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่คอยให้กำลังใจคอยติดตาม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องแซ่บนัวครัวบ๋อมแบ๋มนำแหน่เด้อจ้า ฮักกันหน่อยๆแต่ฮักกันโดนๆเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ นี่นะคะ เมนูเช้านี้ค่ะ คิดอะไรไม่ออก บอกไม่ถูก วันนี้เรามีเมนูแกงเห็ดเฟืองจ้า